คือประเทศไทยอาหารข้าวฟรีหาง่ายกว่าห้องน้ำถ้าคุณอยากเข้าห้องน้ำคุณต้องจ่ายตังค์มันก็จะมีคนบางกลุ่มในประเทศนะครับที่แม้แต่เสื้อผ้าสะอาดจะใส่มันก็ยังเข้าถึงไม่ได้เพราะมันไม่มีมันไม่ใช่แค่แบบการแบบไปยืนแจกเราเป็นคนไปซักผ้ากับเขาจริงๆเราหยิบผ้าจากคนไร้บ้านรับขึ้นมาแล้วไปซักให้จริงๆมือผมเป็นคนหยิบใส่เข้าไปเองเราก็ลองไปนั่งคุยกับเขาเขานั่งพื้นเราก็นั่งพื้นเพราะเราอยากจะเข้าใจเราก็พาน้องๆเข้าไปทำณวันนั้นน่ะมันคือสิ่งที่ทำให้น้องๆนะครับในบริษัท เข้าใจว่าวิสัยทัศน์คืออะไร คิมนะครับกวิน นิทัศนจารุกุลเป็นเจ้าของบริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคมชูมณีจำกัดจริงๆจะบอกว่าคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักถ้าพูดถึงเรื่องชูมณีเนาะถ้าบอกว่าผมเป็นเจ้าของร้านสะดวกซักนะครับแฟรนไชส์ Otteri Wash and Dry นั้นจะมีคนรู้จักมากกว่านะครับแต่ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้มาคุยถึงเรื่องของ Otteri มากนักนะจะมาคุยถึงเรื่องของชูมณีให้ทุกคนฟังกันครับ การมี purpose ของบริษัทมันทำให้บริษัทเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าได้แบบมีทิศทางที่มั่นคงความฝันผมเลยผมรู้สึกว่าการเข้าถึงบริการซักเสื้อผ้าในราคาประหยัดเนี่ยมันควรจะต้องเข้าถึงได้ในทุกๆชุมชนและในราคาถูกไม่ต่างอะไรกับการเข้าถึงน้ำสะอาดการเข้าถึงไฟฟ้าการเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพราะมันควรจะเป็นปัจจัยพื้นฐานนะเวลาเขาตั้งบริษัทอะสิ่งหนึ่งที่เจ้าของบริษัทเขาชอบเขียนคือวิสัยทัศน์แต่แล้วก็ตั้งวิสัยทัศน์ว่า อยากเป็นร้านสะดวกซักอันดับหนึ่งใน Southeast Asia เพราะว่าไปดูของชาวบ้านมาก็คือไปดูบริษัทใหญ่ๆเขาเขียนว่าอะไรอ๋อเป็นอันดับหนึ่งด้านนู้นนี้ โอเคโอเคก็เราก็ค่อยเขียนแบบนี้ไปสักพักหนึ่งก็หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเป็นที่หนึ่งแล้วไงวะนอกเหนือจากการได้มาซึ่งรายได้ผลกำไรแล้วเรายังต้องการอะไรอีกไหมสุดท้ายก็มาศึกษามากขึ้นอ๋อการเป็นที่หนึ่งมันคือการตั้ง goal มันไม่ใช่วิสัยทัศน์ก็เลยกลับมาดู fundamental concern ของตัวเองใช่ไหมมันมี happy safety healthy ก็เลยมาเขียนในวิสัยทัศน์ของบริษัทว่า creating healthy lifestyle community เราจะสร้างสรรค์สังคมที่มีสุขภาพดีโดยเริ่มต้นจากการสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดการมีสุขภาพดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากการใส่เสื้อผ้าสะอาดเราก็เห็นว่าแต่ละคนก็คงไม่ได้ใส่เสื้อผ้าซ้ำๆกันหลายๆวันเนาะเพราะว่าเราก็ต้องเปลี่ยนบ่อยเฉพาะประเทศเราก็จะร้อนอะไรเงี้ยเปื้อนมั่งอะไรมั่งงั้นการใส่เสื้อผ้าสะอาดเนี่ยมันก็คือกลายเป็นต้นทุนเป็น cost of living ของคนทั่วไปบางคนมองไม่ออกครับว่าอุ๊ยประหยัดฉันซักใส่กะละมังก็ได้แต่สิ่งที่มัน consume ไปคือเวลาซึ่งมันมี value มากกว่าเงินอีกเราก็ทำไงก็ได้ให้บริการของเราเนี่ยกระจายไปให้เร็วที่สุดให้ครอบคลุมทุกๆชุมชนให้ได้มากที่สุด คือประเทศไทยอาหารข้าวฟรีหาง่ายกว่าห้องน้ำถ้าคุณอยากเข้าห้องน้ำคุณต้องจ่ายตังค์แต่ถ้าอาหารนะมีแต่คนใจบุญโครงสร้างพื้นฐานนะที่เขาควรจะได้แบบง่ายๆอย่างเช่นห้องน้ำสาธารณะอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้สะดวกสบายและไม่ได้มีครอบคลุมทุกพื้นที่มากพอมันก็จะมีช่วงหนึ่งตอนช่วงโควิดใช่ไหมเราก็ได้รับโทรศัพท์มาจากกรมพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตมนุษย์ที่คุณคิมทำร้านซักผ้าใช่ไหมครับเราจากพม.นะอยากจะขอบริจาคเครื่องซักผ้าไปให้ที่บ้านที่เขาดูแลคนไร้บ้านก็สมควรช่วยก็ได้เป็นพื้นที่ที่เขาแบบรวบรวมคนไร้บ้านแต่ก็จะเป็นผู้ป่วยจิตเภทเขาก็จะแบบพามา รักษาก็อยู่ที่พม.อะไรเงี้ยแต่ว่าในช่วงนั้นน่ะมันช่วงโควิดเรื่องของความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมเพราะงั้นก็ต้องมีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าที่มันจะสามารถทำให้เขารู้สึกว่าไอเนี้ยมันปลอดภัยแล้วนะส่วนใหญ่เขาก็จะคิดว่าบริจาคจบแต่รู้สึกว่าตอนนั้นในใจผมมันไม่จบผมรู้สึกว่าเราทำอะไรได้มากกว่าแค่บริจาคเครื่องซักผ้าหรือเปล่านะก็เลยไปปรึกษา expert นะฮะก็คือมูลนิธิกระจกเงาเราอยากรู้จักคนไร้บ้านมากขึ้นเราไปทำแบบนี้มานะกับพม.ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าคนไร้บ้านเนี่ยเขาซักผ้าอาบน้ำกันยังไง มันก็จะมีคนบางกลุ่มในประเทศนะครับที่แม้แต่เสื้อผ้าสะอาดจะใส่มันก็ยังเข้าถึงไม่ได้เพราะมันไม่มีวันแรกที่เขาพาเราไปครับก็คืออยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟหัวลำโพงมันก็จะเป็นลานกว้างๆเยอะๆใช่ไหมก็จะมีคนไร้บ้านนอนรออาหารแจกรออาบน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเขาก็พาไปคลองผดุงกรุงเกษมแล้วก็ชี้ไปที่คลองแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือคลองนี่แหละที่เขาซักผ้าแล้วก็อาบน้ำกันซึ่งมันก็คือคลองที่แบบเราไม่อยากแม้แต่จะเดินผ่านแล้วบางทีกลิ่นมันเหม็นอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีอีกที่นึงคือเวลาเขาไปซักผ้าอาบน้ำเขาก็คือตามปั๊มน้ำมันแล้วก็ต้องใช้สายชำระหรือไม่ก็ขันเนี้ยตักอาบในห้องน้ำแล้วก็อาบทั้งเสื้อผ้าทั้งตัวตอนเราต้องรีบอาบด้วยเพราะเด็กปั๊มมันมาไล่เพราะงั้นถ้าเข้าไปในปั๊มแล้วก็รู้สึกว่าทำไมห้องน้ำวันนี้มันดูสกปรกเป็นพิเศษก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีคนไร้บ้านเพิ่งรีบเข้ามาอาบน้ำตักตักตักแล้วก็ไปอะไรเงี้ยเขาก็ต้องขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งบนตัวก็เลยมีชื่อเล่นว่าเป็นราวแขวนเสื้อมนุษย์ก็เป็นที่มาของกลิ่นใช่ไหมที่มาของโรคผิวหนังมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องทำรถซักผ้าอาบน้ำได้ ในฐานะที่เราเป็น leader เราต้อง lead แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราบอกว่าต้องทำให้เขาเห็นว่าเราก็ทำเหมือนกันเราเริ่มโครงการครั้งแรกเรามีร้านแถวๆสถานีรถไฟหัวลำโพงนะเราก็เชิญเข้ามาซักผ้ากับเราเป็นครั้งแรกๆอะไรเงี้ยลงพื้นที่ร่วมกับกระจกเงาวันแรกก็ประสบความสำเร็จดีครับก็คือซักให้คนไร้บ้านได้มีขนมมีอะไรไปแจกเขาอะไรเงี้ยแต่เราก็มาถอดบทเรียนไงว่าจากการที่เป็นร้านแล้วเป็นยังไงต่อจริงๆมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะกับการที่คนไร้บ้านเขาจะเดินทางมาเพื่อซักผ้าที่ร้านของเรางั้นเราทำรถที่มันซักผ้าและอาบน้ำได้และขับไปหาเขาดีกว่าเราเรียกโปรเจกต์นี้ว่า Laundry Move รถซักผ้าที่ขับเคลื่อนสังคมจากนั้นต่อมาเนี่ยเราก็เลยจัดงานร่วมกับมูลนิธิกระจกเงาชื่อว่าวันซักผ้าและอาบน้ำแห่งชาติเชิญคนไร้บ้านประมาณสัก 200-300 คนคือมันไม่มีอะไรเลยเราแค่บอกว่าเรามีห้องอาบน้ำให้เป็นลานแล้วก็มีห้องอาบน้ำให้มีห้องน้ำให้มีเครื่องสำหรับซักเสื้อผ้าให้คุณฟรีมีอาหารให้มีการแจกเสื้อผ้าใหม่ที่ซักเสร็จแล้วจริงๆมันเป็นแค่เรื่องปกติธรรมดาของที่เราได้อยู่แล้วทุกวันแต่กับบางคนเขาไม่เคยได้ณวันนั้นน่ะมันคือสิ่งที่ทำให้น้องๆนะครับในบริษัทเข้าใจว่าวิสัยทัศน์คืออะไร ก็ไม่ได้มีใครบอกเราว่าต้องทำยังไงก็เลยต้องวิจัยแล้วก็ทำกันเองก็จะมีทีมช่างก็มานั่งดูวัดแบบแล้วก็ไปคุยกับคนที่เขาผลิตรถที่เป็นพวกแบบฟู้ดทรัคอะไรเงี้ยลองดูซิว่าต่อรถพ่วงมาเป็นยังไง ก็จะมีเครื่องซักทั้งหมด4เครื่องเครื่องอบทั้งหมด4เครื่องแล้วก็มีตู้อาบน้ำ1ตู้อยู่ข้างในนั้นเนี่ยแล้วน้ำที่มันซักเสร็จแล้วเราจะปล่อยยังไงในรถคันนั้นแล้วก็เลยมีเครื่องกรองคือมันไม่ใช่น้ำสะอาด 100% เนาะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรากรองในส่วนที่แบบมันควรจะต้องถูกบำบัดนะครับเพราะเราก็กังวลว่าถ้าเรากำลังจะไปแก้ปัญหาสังคมแบบหนึ่งมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกแบบหนึ่งก็ได้เพราะงั้นก็ต้องทำให้ครบลูปเราต้องคิดจะวางได้ไหมมันต้องเสริมยังไงน้ำหนักโดยรวมมันต้องเป็นเท่าไหร่จะขับไปบางครั้งที่เราแบกน้ำไปด้วยไหมหรือต้องไปเติมน้ำเอาที่นู่นมันช่องในการเติมน้ำจะต้องใส่ยังไงอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบค่อนข้างหลายๆด้านรอบด้านเรื่องของไฟฟ้าจะติดตั้งยังไงเราจะแบกแบตเตอรี่ไปไหมหรือว่าจะไปขอพ่วงไฟกับชาวบ้านเราทำจริงๆเนาะจนกระทั่งกทม.เขายอมมอบพื้นที่ถาวรให้อย่างที่เราเห็นก็คือตรงสดชื่นสถานตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีเป็นห้องน้ำเก่าใต้สะพาน ซึ่งสภาพตอนไปดูก็จะดูไม่ได้เลยมันไม่ได้ถูกใช้งานเราก็เลยเชิญ partner ของเราเป็นผู้ใหญ่ใจดีบุญถาวรเขาก็ไปปรับปรุงพื้นที่ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย output ที่เราได้ก็จะมีคนมาซักผ้ากับเราเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก1,000 คนต่อเดือนแบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆมีการจ้างงานของคนไร้บ้านนะครับอยู่ที่ประมาณตอนนี้เกือบๆ200 คนเบื้องต้นเลยก็คือจ้างให้มาดูแลรถจ้างให้มาดูแลห้องน้ำก่อนแล้วก็ดูซิว่าเขาพร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็ไปต่อกับพวกเราไหมจากการที่เขาแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นละจากมีการมีแค่มีเสื้อผ้าสะอาดใส่เชื่อไหมว่ามันเปลี่ยนชีวิตเข้าไปเหมือนกัน คือคนไร้บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการมีงานทำอย่างเดียวคนไร้บ้านของประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยครับแบ่งเป็น2ประเภทหนึ่งก็คือเป็น voluntary homeless ฉันอยากเป็นคนไร้บ้านฉันแค่ไม่อยากอยู่บ้านอยากจะมาอยู่ตรงนี้ว่าฉันมีความสุขกับการอยู่อย่างนี้แต่กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยครับที่เห็นเป็นคนกลุ่มใหญ่ก็คือผู้สูงอายุคนที่มีแรงเลี้ยงก็เลี้ยงคนที่ไม่มีแรงเลี้ยงก็จะค่อยๆเริ่มมีคำพูดอยู่บ้านช่วยอะไรบ้างไหมเนี่ยทันทีที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นภาระเขาออกมาผจญภัยก็ได้เขายังมีความรู้สึกว่าเขายังอยากกลับไปเหมือนเดิมอยู่ยังอยากมีบ้านอยู่ยังอยากมีห้องอยู่ยังอยากมีคุณค่าความเป็นมนุษย์อยู่ว่าเขายังดูแลตัวเองได้ที่เนี่ยเราเริ่มต้นจากการที่ให้เขามาช่วยดูแลรถใช่ไหมครับก็จะได้รับค่าจ้างที่มันเป็นค่อนข้าง fair price เลยจ่ายวันหนึ่ง300-400อะไรเงี้ยครับหรือ400-500 บาทเพื่อให้เขาสามารถที่จะตั้งตัวได้แล้วจะมีประมาณ60 คนละตอนนี้ที่มีบ้านหรือมีห้องเช่า อันนี้มันคือสิ่งที่เราเชื่อหมายถึงผมเชื่อแล้วผมก็อันนี้มันคือวิสัยทัศน์บริษัทเราเชื่อกันแบบนี้อันนี้คือตัวตนของบริษัทเราเราเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้เราเกิดมาเพื่อสร้างคุณค่าให้กับสังคมแบบนี้ผมคิดว่าผมเป็นผู้นำแบบทำให้ดูผมว่าการที่พูดให้เขาเข้าใจมันยากกว่าการทำให้ดูคือเราไปทำกับเขาด้วยไม่ใช่เราบอกว่าอ๋ออันนี้ดีนะไปทำให้หน่อยถึงเวลาถ่ายรูปมาส่งด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าเราไปแค่เราไปถ่ายรูปเปล่าเราไปคนไปซักผ้ากับเขาจริงๆเราหยิบผ้าจากคนไร้บ้านรับขึ้นมาแล้วไปซักให้จริงๆมือผมเป็นคนหยิบใส่เข้าไปเองพอนั่งพื้นเราก็นั่งพื้นเราก็นั่งคุยกับเขาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงมั่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะเราอยากจะเข้าใจเราก็พาน้องๆเข้าไปทำ ผมก็เชื่อในเรื่องของโอกาสที่2เนาะผู้พ้นโทษส่วนใหญ่อะเวลาพ้นออกมาจากเรือนจำหรือว่าทัณฑสถานต่างๆแล้วว่าแต่ถ้าเขาพร้อมที่จะปรับตัวปรากฏว่ามันไม่มีใครให้โอกาสอะทุกบริษัทก็จะเขียนว่าขอตรวจประวัติอาชญากรรมก่อนทีนี้พอไม่ผ่านแล้วยังไงต่อ ก็กลับไปทำแบบเดิมก็เลยคุยกับทางทัณฑสถานว่าแบบ expertise ของบริษัทเราอะ คือเราอะซักผ้าเก่งมาก เราก็เลยไปสอนโครงการเรื่องของการทำซักอบรีด ในเรือนจำก็มีคนถามไงคุณคิมไม่ไปช่วยเด็กกำพร้าวะทำไมคุณคิมไม่ไปช่วยแบบผู้หญิงด้อยโอกาสไม่ไปช่วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนกลุ่มนี้เป็นคนที่สมควรได้รับโอกาสมากที่สุดถ้าเขาไม่ได้รับโอกาสนะครับเขาจะสร้าง impact ในเชิงลบได้แรงมากๆแล้วคนที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ยก็คือผู้คนในสังคมทั้งหมด อาจจะเป็นลูกสาวผมอาจจะเป็นน้องใครก็ได้เราคิดว่าสุดท้ายเราเชื่อว่ามีคนบางคนที่ควรได้รับโอกาสที่สองแล้วเราเชื่อว่าเขาทำอะไรผิดพลาดไปในชีวิตอะ แล้วเขาพร้อมที่จะกลับตัวเราอยากให้โอกาสมันไม่ใช่ทุกคนที่เป็นฆาตกรหรือไม่ใช่ทุกคนที่เป็นคนขายยาหรือแบบมันไม่ได้เป็นการตั้งใจอ่ะมันมีอีกหลายๆอย่างที่มันเป็นบริบทของการกระทำผิดที่มันมีเรื่อง detail มีความละเอียดอ่อนมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าตีตาทุกคนว่าแบบเป็นคนขี้คุก 12 ปีที่แล้วเราเปิดบริษัทผมเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างหนักมากๆแล้วด้วยความที่เราเป็น solo entrepreneur ก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆก็คือการว่าผมอะทำงานตั้งแต่เช้ากลับมาถึงบ้านเนี่ยประมาณสักทุ่มสองทุ่มผมก็นั่งทำบัญชีกว่าจะขึ้นไปที่บ้านก็ประมาณสัก5 ทุ่มแล้วภรรยาผมบอกแบบบอกเลิกกันเลยบอกว่านี่คือไม่ใช่ชีวิตแต่งงานที่ฉันอยากได้ภรรยาผมบอกหย่าผมประมาณ2 รอบเพราะย้อนกลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราอยากได้อะไรอะทำงานเพื่ออะไรทำงานเพื่อครอบครัวอยากให้ครอบครัวอยู่ดีขึ้นแล้วตอนนี้ดูแลครอบครัวหรือเปล่ามันไม่ใช่นี่หว่าเราก็ทำงานแต่งานอย่างเดียวเราลืมนึกไปว่าผู้หญิงที่เขาดูแลลูกอ่ะเขาก็ทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่เห็นแก่ตัวมากๆไปคุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขายังไม่เชื่อทุกอย่างต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งรู้สึกว่า เปลี่ยนไปแล้วจริงๆเขาก็ยังให้โอกาสผมเนาะ ถ้ากับเรื่องงานอะไรเงี้ยครับบริษัทเราเคยร้านระเบิดมาก่อนร้านเนี่ยแก๊สรั่วแล้วมันจุดไฟแล้วมันระเบิดร้านเพิ่งเปิดอะระเบิดวันศุกร์เหตุมันเกิดคืนวันอาทิตย์ก็ขับไปผมขับไปถึงลงทางด่วนกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าไปที่ร้าน ก็เจอ ambulance ขับมาประมาณสัก 3-4 คันแล้วก็แบบขอย้ายให้เป็นร้านเราแล้วพอขับไป มันก็เป็นร้านเราจริงๆสิ่งที่ผมเห็นตอนแรกเลยก็คือมีคนนอนอยู่ที่พื้นหินโต๊ะตู้กระเด็นออกมาจากตึกเฮียเจ้าของตึกเอาผ้าขนหนูครับโปะหัวแล้วเดินมาแล้วเลือดไหลเนี่ยอาบหน้า บอกเฮียทำไงดีบ้านมันพังหมดแล้วแล้วเราก็เดินไปหาตำรวจแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนให้เขาแล้วก็บอกเขาว่าผมเป็นเจ้าของร้าน ผมมาเพื่อรับผิดชอบก็เลยไม่โดนใส่กุญแจมือมั้ง เราส่งเรื่องทำประกันไปแล้วแต่วันศุกร์จะไปอนุมัติวันจันทร์ก็คือไม่มีประกันเราเสียเงินที่เป็นเงินสดไปประมาณ15 ล้านคนที่ประสบเรื่องแบบนี้ครับสิ่งที่เขาจะทำส่วนใหญ่จะมี2อย่าง1คือชี้นิ้วออกข้างนอกไอ้นั่นผิดไอ้นี่ผิดกับ2คือชี้นิ้วเข้าตัวเองทำไมฉันแย่จังผมไม่ได้ทำทั้ง2อย่างผมชี้นิ้วไปที่ปัญหาแล้วถามว่าอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ถามว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แก้อะไรเกิดขึ้นแล้วก็แก้วันนั้นคือวันอาทิตย์ใช่ไหมวัน จันทร์มีพี่ท่านหนึ่งโทรมาเป็นลูกค้าแฟรนไชส์ซีเราเรานัดกันไว้ว่าวันอังคารเนี่ยเขาจะมาจ่ายเงินมัดจำเขาจะซื้อทั้งหมด2สาขาแต่เขาจะจ่ายเงินสร้างสาขาแรกก่อนประมาณ 500,000 บาท เขาก็โทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าพี่เสียใจด้วยน่าจะเป็นอุบัติเหตุพี่รู้ว่าเราต้องการใช้เงินเดี๋ยวพี่โอนมาให้ก่อน5ล้านเลยณวันที่เราอยู่ในจุดที่มันต่ำที่สุดเนาะ สิ่งที่มันฉุดเราขึ้นมาได้มันไม่ใช่เงินแต่มันคือความดีที่เราเคยทำอะไรไปบ้างจนกระทั่งคนเขารู้สึกว่าฉันจะไม่ปล่อยให้แบรนด์นี้เป็นอะไรฉันจะไม่ปล่อยให้น้องคนนี้เป็นอะไรฉันพร้อมที่จะช่วย support น้องคนนี้อะไรเงี้ย มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบทำไมถึงต้องให้โอกาสเขาเราเคยทำอะไรพลาดแหละมันเป็นสิ่งที่พลาดแน่นอนปัญหามันเกิดแต่ก็ยังมีคนเชื่อใจว่า เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องเดิมๆเกิดขึ้นซ้ำๆอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาไม่ช่วยเรา ก็จะไม่มีร้านแบบเนี้ย เราในการทำธุรกิจครั้งแรกๆครับมันไม่ได้มาจากการอยากช่วยสังคมหรอกมันเป็นพื้นฐานของมาจากการเอาตัวรอดมันเป็นเรื่องปกติถ้าเรายังไม่กำไรเรายังไม่มีเงินไปช่วยใครก็ไม่ได้หรอกครับแต่ทันทีที่เราเริ่มมีกำไรแล้วเราช่วยในมุมที่เราช่วยได้ง่ายที่สุดเลยครับมองกลับไปที่ลูกค้าก่อนว่ากลุ่มลูกค้าเขาอะครับหรือกลุ่ม stakeholder เขาทั้งหมดเนี่ยได้รับการดูแลแบบดีแล้วหรือยังเราจ่าย fair price ให้กับ supplier เราจริงๆไหมอันนี้ basic เริ่มต้นทำให้ได้ก่อนส่วนที่เหลือเนี่ยครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบค่อยๆคิดถ้าเราจะเริ่มต้นจากลักษณะการทำคล้ายๆผมนะฮะก็ลองดูว่าไอ้ core competency ของบริษัทเราคืออะไร expertise ของเราคืออะไรความสามารถของเราเนี่ยครับนอกเหนือจากเรื่องของการหาเงินแล้วว่ามันเอาไปช่วยคนได้ยังไงได้บ้างแล้วถ้าจะเพิ่งเริ่มก็ยังไม่ต้องทำใหญ่ค่อยๆทำเล็กๆนะฮะแล้วก็ค่อยๆชวนเพื่อนมาคนที่เป็นซัพพลายเออร์เราเนี่ยแหละคนที่เป็นลูกค้าเรานี่แหละแล้วก็ชวนกันไปทำสุดท้ายแล้วครับสิ่งที่มันจะได้นอกเหนือจาก brand loyalty แล้วอ่ะมันคือ brand trust เขาก็จะกลายเป็นสาวกของเขาเพราะเขารู้แล้วว่าการที่เขามาใช้สินค้าและบริการของที่เนี่ยสังคมได้ประโยชน์สุดท้ายแล้วบริษัทมันจะไปได้เร็วขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นจริงๆ